วิธีทำให้มีความเร็วเน็ตโชว์ที่หน้าจอคอมนะครับ เราไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่แอป Microsoft นะครับ หรือว่า Microsoft Store หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการพิมพ์ค้นหานะครับ ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับ ที่ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Internet Speed Meter ให้พิมพ์หาคำว่า Internet Speed Meter นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ แล้วก็เราก็ไปดูครับนี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ สีเขียวๆนะครับ อันนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะฮะ ก็สามารถกด get ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกเข้าไปที่หน้าไอคอนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับ ติดตั้งตัวแอปตัวนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ รอให้แอปทำการติดตั้ง พอทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวให้เราทำการคลิกไปที่ปุ่ม Open นะครับ เพื่อทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลย หลังจากที่เราเปิดไปแล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะฮะจะขึ้นมาเป็นไอคอนลักษณะแบบนี้ขึ้นมาที่หน้าจอ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับ ไปวางตำแหน่ง ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ เพื่อให้เราเห็นในส่วนของตัวความเร็วเน็ตนะครับ ตอนที่เราเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง ก็หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ